รู้ไหมครับว่าปูนกาวขนาด ยี่สิบ กิโลกรัมหนึ่งถุงแบบนี้เนี่ยจะสามารถปูกระเบื้องได้กี่ตารางเมตร วันนี้นะครับผมจะมาสอนวิธีในการคำนวณหาปูนกาวนะครับสำหรับใช้ปูกระเบื้องแบบนี้นะครับถ้าเราอยากรู้ว่าห้องขนาดสี่คูณสี่เนี่ยจะต้องใช้ปูนกาวปูกระเบื้องเนี่ยกี่ถุง มีวิธีการคำนวณง่ายๆแบบนี้ฮะปูนกาวหนึ่งถุงขนาด ยี่สิบ กิโลกรัมแบบนี้นะครับจะสามารถปูพื้นได้ตั้งแต่ สองถึงแปด ตารางเมตรนะครับซึ่งขึ้นอยู่กับหลายๆปัจจัยด้วยกันนะครับปัจจัยที่หนึ่งเนี่ยคือเราต้องรู้ว่าเราปรับพื้นได้ระดับไหมพื้นเอียงมากน้อยแค่ไหนนะครับปัจจัยที่สองนะครับขึ้นอยู่กับขนาดของกระเบื้องด้วยนะครับขนาดของกระเบื้องในห้องมีส่วนนะครับถ้าสมมติว่าเราปูห้องน้ำนะครับแล้วก็ใช้พื้นกระเบื้องแบบเล็ก ๆ แบบนี้นะครับก็จะสามารถปูพื้นได้มากนะครับปัจจัยที่สามนะครับขึ้นอยู่กับว่าเบอร์เกรียงของเราด้วยนะครับฟังไม่ผิดนะครับเกรียงที่เราใช้งานหรือว่าใช้ปาดเนี่ยมีส่วนนะครับและในวันนี้นะครับผมก็จะยกตัวอย่างกระเบื้องขนาด สี่สิบคูณสี่สิบ แล้วกันนะครับพื้นกระเบื้องขนาด สี่สิบคูณสี่สิบ นะครับจะปูนกาวหนึ่งถุงเนี่ยจะสามารถปูได้ สองถึงสาม ตารางเมตรนะครับสิ่งแรกที่เราต้องทำในการปูกระเบื้องนะครับเราต้องหาขนาดห้องของเราก่อนนะครับถ้าเรารู้ว่าขนาดห้องของเราเนี่ยมีความกว้างความยาวอยู่ที่กี่เมตรนะครับเราก็คำนวณออกมาเป็นตารางเมตรให้ได้ก่อนนะครับตัวอย่างนะครับมีความกว้างความยาวอยู่ที่สี่คูณสี่เมตรแบบนี้นะครับจะได้ออกมาเป็น สิบหก ตารางเมตรนะครับผมเฉลี่ยค่าอยู่ที่ สองจุดห้า แล้วกันนะครับเพราะว่าปูนกาวหนึ่งถุงเนี่ยจะสามารถปูกระเบื้องขนาด สี่สิบคูณสี่สิบ ขึ้นไปนะครับ ปูได้ประมาณ สองถึงสาม ตารางเมตรนะครับผมเฉลี่ยค่าอยู่ที่ สองจุดห้า แล้วกันนะครับเราก็นำ สิบหก ตารางเมตรนะครับมาหารกับ สองจุดห้า นะครับเราก็จะได้ออกมาเป็น เก้าจุดหก ถุงแบบนี้นะครับหรือว่าโดยเฉลี่ยแล้วเนี่ยก็จะใช้ประมาณ สิบ ถุงนั่นเองนะครับอันนี้ก็เป็นวิธีในการคำนวณหาปูนกาวสำหรับปูกระเบื้องนะครับใครที่กำลังต้องการปูกระเบื้องเนี่ยลองนำวิธีนี้ไปคำนวณกันดูนะฮะ